เข้าบ้านเนี่ยพ่อแม่ผู้หญิงก็อาจจะปล่อยหมาไล่กัดคุณก็ได้ คิดว่าคุณจะดับไฟเยอะแค่ไหน
ก็ สนับสนุนผมหน่อยนะครับ
เอาละหนุ่มโสดขอชีวิตไว้ขนาดนี้สาวๆจะว่ายังไง ชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ
ดับไฟ
คุณรู้สึกสนใจครับ
อ๋อแพ้คนมีหนวดค่ะ
แพ้คนมีหนวด
เฮ้ยใส่แว่นด้วยไหม
ประมาณแบบน่าจะคุมเราได้เราดื้อไง
อ๋อ
ดูแบบดุเราได้แบบทำให้เรากลัวได้
ทรงอย่างนี้ก็มา
แม่ ตัวนี้มันเดี๋ยวนะ เช็คของกันไว้
ไม่ได้ขโมยอะไรมา
อาชญากรแน่นอนแม่มีของแน่นอน
ตื่นเต้นอ่ะ
มองหน้าเด้อเอาแม่งที
ครับผมขอโทษครับ
นี่
เดี๋ยวมันก็สวนเอาหรอก
โอเค ยังไง ไม่มีวี่แววของความตื่นเต้นเลยแม้แต่น้อย
แต่เขาตื่นเต้นเขาบอก
ตื่นเต้นมาก
ไม่ มีใช่ไหมตาเตอแข็งไม่มีลอกแรกใช่ไหมนี่ยิ้มอย่างมีเลสไน
เขินอ่ะ
ยิงไม่มีความเขินผมบอกเลย
เฮ้ย
ยืนเอามือปิดกันแบบนี้
อ่ะงั้นเอามาวางที่ก็ได้
นี่ ดูมีความมั่นใจคนนี้ผมชอบดูมีความมั่นใจ
ครับผม
ความรู้สึกมันยังไงหนุ่มโสด
ตื่นเต้นสุดๆครับผม
หนูไม่มีไม่เชื่อคุณไม่มีใจคุณดูนิ่งมาก
จริง ตื่นเต้นมาก
แข็งแกร่งอย่างหินผา
เพราะว่าผมแบบเรียนชายล้วนมาถ้าเจอสาวอย่างเงี้ยก็คง
อ่าเขาเรียนชายล้วนน่าจะเป็นอย่างนี้นะ
ในห้อง ใช่สาวๆในห้องสมัยมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ไม่เคยครับผม
โอเค เอาไหมสาวๆอยากรู้จักคุณละ แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมอินอัศวลิตนิมิสัจจะ ถึงทรงจะแบดแต่ไม่ทำคุณแซดแน่นอนครับผม
เดี๋ยวสาวๆเนี่ยเขาจะดับไฟ
ครับ
โดยเขาจะไม่ได้ตัดสินอะไรจากนอกจากนี่เลย
แล้วคุณก็ character ชัดด้วยมันจะมีซ้ายกับขวาเลยชอบกับไม่ชอบ
ใช่ โอเคพาเข้าบ้านเนี่ยพ่อแม่ผู้หญิงก็อาจจะปล่อยหมาไล่กัดคุณก็ได้ คิดว่าคุณจะดับไฟเยอะแค่ไหน
ก็ สนับสนุนผมหน่อยนะครับ
เอาละหนุ่มโสดขอชีวิตไว้ขนาดนี้สาวๆจะว่ายังไง ชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ
ดับไฟ
มาดู
ขอบคุณครับ
ดับไป13คนเหลือ17คน โอ้เป็นยังไงตัวเลขนี้
รับได้ครับผม
รับได้ใช่ไหมรับได้ไม่มีสะทกสะท้านอะไรอยู่แล้วโอเค
ครับผม
เดี๋ยวเราลองไปคุยกับสาวๆกันหน่อยดีกว่ามีสาวโสดคนใหม่อยู่กับเราสวัสดีครับโยโกะครับ
ค่ะ
ต้อนรับสู่ Take Me Out Thailand ครับคุณเริ่มต้นแน่น่าสนใจมากโดยการเปิดไฟไว้ก่อน
ค่ะ
คนนี้มีอะไรที่คุณรู้สึกสนใจครับ
อ๋อแพ้คนมีหนวดค่ะ
แพ้คนมีหนวด
เฮ้ยใส่แว่นด้วยไหม
ไม่
น้องมีรสนิยมมากครับโอเค ผู้ชายไม่มีหนวดก็เหมือนหมาไม่มีหาง ส่วนคนไม่มีหนวดก็ ดีก็ถือว่าดี พูดกันไว้ก่อนเพราะว่าช่วงนี้ดราม่าเยอะเหลือเกินโอเคชอบคนมีหนวด
ใช่ค่ะ
ผู้ชายมีหนวดมันดียังไงครับ
อ๋อดูเท่ค่ะ
ดูเท่ใช่ไหมโอเค
ดูเหมือนอารมณ์ประมาณแบบน่าจะคุมเราได้เราดื้อไง
อ๋อ
ดูแบบดุเราได้แบบทำให้เรากลัวได้
โอเค ดีๆคุณดับไฟเลยและหน้ากดโกรธด้วยหน้ากดโกรธด้วยตอนพิธีกรสั่งดับไฟ ทำไมมันไม่ถูกใจอะไรคุณ
เขา bad ไปอ่ะดู bad ไม่ชอบคนมีรอยสัก ชอบแบบผู้ชายแบบ look เนียบ businessman ใช่แล้วเขาตัวเล็กด้วยอ่ะหนูชอบผู้ชายตัวใหญ่
ตัวเล็กแล้วก็ยังมีรอยสักอีก ไม่ใช่เลย
มีหนวดอีก
เลยมีหนวดมีหนวดมันไม่ดีตรงไหน มีหนวดมันไม่ดีตรงไหน
ไม่มันดูเลอะเทอะ